ครูกายแก้ว หรือที่หลายๆคนอาจจะรู้จักกันในนามของ พ่อใหญ่ บรมครูผู้เรืองเวทนี้ มีที่มาเท่าที่ปรากฏว่า มากับพระธุดงค์ที่จังหวัดลำปาง จากการที่พระรูปนี้ ได้ธุดงค์ไปทำสมาธิที่ปราสาทนครธมประเทศกัมพูชา และต่อมาก็ได้มอบครูกายแก้วนี้ให้กับลูกศิษย์ นั่นก็คือ อาจารย์ถวิล วิลินทจินดา หรือพ่อวินนักร้องเพลงไทยเดิมของกองดุริยางค์ทหารเมื่อสมัยก่อน ผู้ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์สุชาติรัตนสุข ผู้สร้างองค์ปฐมของครูกายแก้วขึ้นในประเทศไทย ในครั้งแรก ที่อาจารย์สุชาติได้รับมอบหมายครูกายแก้วมานั้น องค์ครู มีขนาดเล็ก เป็นลักษณะคนนั่งหน้าตักเพียงแค่ประมาณ2 นิ้วเท่านั้น และต่อมาครูกายแก้วก็ปรากฏกายให้อาจารย์สุชาติได้เห็น ในตอนนั้นเอง อาจารย์สุชาติก็ได้ทำการวาดภาพของครูกายแก้วจากจินตนาการ และทำการหล่อรูปองค์ครูขึ้นเป็นองค์แรก มีลักษณะเป็นองค์ยืนคล้ายคนแก่นำไปไว้ที่สำนัก จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการบูชาครูนั่นเอง โดยรูปร่างลักษณะขององค์ครูกายแก้วที่อาจารย์สุชาติสร้างขึ้นมานั้น เป็นลักษณะของผู้บำเพ็ญกึ่งมนุษย์กึ่งนกมีปีกด้านหลัง มีเขี้ยวสีทองเพื่อสื่อถึงนกกาละเวก อ้างอิงตามหลักฐานที่ปรากฏอยู่บนกำแพงบายนที่มีประวัติของกาละเวกซึ่งเป็นพวกนักตีสีตีเป่าซึ่งถือเป็นครูของศาสตร์ศิลป์ทั้งหลายในยุคของพระเจ้าชัยวรมันที่7ของกัมพูชา การบูชาองค์ครูกายแก้วนั้น จะทำการบูชาครูด้วยธูป5 ดอก กราบไหว้องค์ครู ตั้งนะโม3 จบ แล้วกล่าวคำอธิษฐานว่า มะอะอุ ครูกายแก้วเมตตาจะมหาราชาสัพพะเสนหามะมะจิตตังปิยังมะมะ นอกจากครูกายแก้วที่อยู่ที่ประเทศไทยแล้ว ความศรัทธาที่มีต่อครูนี้ ก็ยังเผยแพร่ไปไกลถึงฮ่องกง โดยที่นั่นเองก็มีองค์ครูกายแก้วซึ่งเป็นที่เลื่องลือในด้านของความศักดิ์สิทธิ์ ให้พรในเรื่องความสำเร็จ ความร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองเงินทอง จนชาวฮ่องกงพากันเปรียบเทียบองค์ครูกายแก้วเป็นเทพเจ้าแห่งความร่ำรวยเลยทีเดียว